ทึ่งเลยค่าตัวนุ๊กปายอดีตคู่จิ้นชื่อดังแพงระดับดาราตัวท็อปจากประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลอย่างหนักในตอนนี้สำหรับเรื่องราวของนุ๊กธนดลและปายฉัตรนภาที่ล่าสุดทั้งคู่ออกมาเปิดใจขอลดสถานะคู่จิ้นพร้อมขอโทษแฟนคลับที่รักของทั้งสองทุกคนด้วยโดยการประกาศลดสถานะคู่จิ้นเกิดจากหลังจากนุ๊กธนดลมีภาพหลุดจากกล้องวงจรปิดที่มีผู้หญิงมาหานุ๊กที่บ้านซึ่งในประเด็นนี้นุ๊กธนดลขอยอมรับแบบแมนๆว่ามีผู้หญิงมาบ้านนุ๊กจริงแต่นุ๊กจะไม่ขอเอ่ยชื่อคนคนนั้นพร้อมขอโทษ FC ทุกคนที่ทำให้ผิดหวังทำให้เสียใจต่อจากนี้อยากจะให้ทุกคนรักในความเป็นตัวตนของนุ๊กธนดลล่าสุดผู้ใช้งาน TikTok บัญชีกุศชา159ออกมาเผยถึงค่าตัวงานคู่ของนุ๊กปายโดยในคลิประบุว่าค่าตัวนุ๊กปายออกงานคู่ร้องเพลงหนึ่งครั้งจะอยู่ที่ 300,000 ถึง 350,000 บาทถ้าออกงานคนเดียวหรือรีวิวสินค้าใน TikTok และ Facebook ราคาอยู่ที่ 70,000 ถึง 150,000 บาทขอขอบคุณภาพนุ๊กธนดลปายฉัตรนภาภาพแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ